สามสาม,สามถึงสี่ทุ่มนะครับก็ก็คราวนี้ก็คราวที่แล้วเนี่ยคนที่มาก็เป็นหัวขบวนก็เป็นแกนกๆเขามาไม,ไม่ไม่กี่คนมาแต่ละจังหวัดก็2คน3ามคน4ี่คนเพื่อจะมา observe มาสังเกตว่าเอาไหม ว่าเพราะเขายังไม่รู้จักเราดีไงเขาได้ยินมาจากทางเห็นเห็นใน13สยามไทยก็อยากจะมาสัมผัสตัวเป็นๆก่อนเพื่อที่จะให้แน่ใจแต่ว่าผลวันนั้นก็ดีนะครับคุณพัชชาเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าข่าวนี้เขาจะไม่ได้มาแค่3-4คนละเขาจะมาเขาจะตอนนี้จะชวนพวกแล้วเพราะว่าเขาหลังหหลังจากที่หลังหลังจากที่ได้คุยกันแล้วก็สบายใจว่าอันนี้คือทาง น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสําหรับประชาชนก็เห็นด้วยเห็นด้วย่าแนวทางนี้จะดีที่สุดใช่ครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือใช่ครช่่ะอาาจย์วงนี้เราจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นนะคะแต่ว่าขออนุญาตคุยกับอาจารย์วุฒิพองศ์อีกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นคะ่ะแต่ว่าท่านผู้ชมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะทาง sms ค่ะที่หมายเลข4 8 9 0 0 1 1โดยพิมพ์13มเว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่4 8 9 0 0 1 1ค่ะ อาจารย์คะก่อนที่จะเปิดสายเรียนถามอาจารย์อีกสักนิดนึงค่ะว่าวันที่ส9บเก้ามกราคมที่จะเกิดขึ้นนี้กิจกรรมต่างๆอาจารย์ม,มีความประสงค์หรือว่าต้องการที่จะขอความช่วยเหลือ,อหรือว่าขอความร่วมมือจากผู้ที่จะมาเข้าร่วมงานยั่ไงบ้างไหมคะก็มีสองสามเรื่องที่อยากจะขอความร่วมมือนะครับอันแรกก็คือจริงๆเวทีของเราเนี่ยเป็นเวทีเปิดนะครับแล้วอย่างที่เรียนนะครับเราก็มีดาวไฮพาร์คบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ จำนวนมากมาเนี่ยก็ไม่ไม,ไม่ไม่เคยหายปากไม่เคยขึ้นเวทีซะด้วยซ้ำ <c oughs> เราต้องการให้มันเป็นของที่สดแล้วก็จริงแล้วก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นตัวแทนของเสื้อแดงก็ได้เสื้อเหลืองก็ได้เสื้อสีฟ้าเสื้อหลากสีอะไรเนี่ยนะครับ <c oughs> อยากจะแ,แสดงความคิดเห็นก็ก,ก็เชิญมาคราวที่แล้วเราก็เชิญคนที่อยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์คนขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงข้างถนนเนี่ย <c oughs> หลายคนก็บอกว่าพูดไม่เก่งไม่กล้าพูดผมบอกไม่เป็นไรหรอกครับ ขึ้นมาพูดแค่สองสานาทีก็ได้นะครับขอใหเอ้เรามีอะไรอยู่ในใจแล้วก็มาระบายให้คนอื่นฟังให้ให้เขาได้ยินแค่นั้นน่ะนะครับอ,อันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับอันแรกก็คือมาช่วยกันระดมามามาร่วมกันชุมนุมแสดงพลังแล้วก็ถ้ามีความเป็นไปได้อยากจะเชิญนะครับท่านทีเ่เป็นตัวแทนของออวิชาชีพหรือปัญหาหรือสถานการณ์อะไรเนี่ยก,ก็ก็เชิญด้วยนะครับอันที่สก็คือไอ ของเราเนี่ยเราก็มีเอกสารซึ่งเราพิมพ์ออกมานะครับคุณพระชายคงได้เห็นอันนี้แล้วนะครับก็คือเรามีเอกสารเนี่ยอันนี้ชื่อสองครามนกกระสาอันนี้ก็ออกมาประมาณสักแสนกว่าเล่มแล้วนะครับอันนี้ก็อีกประมาณ6 7เจ็ดหมื่นเล่มก็คือปฏิญญากองทัพกบแล้วเราก็มีพวกไอใบปลิวนะครับใบลิวเนี่ยโอ้เราพิมพ์มาสักห้าหกแสนใบละเราเ เราเนี่ยไม่มีกําลังวังชาที่จะไปแจกทั้งหมดได้นะครับก็อาจจะขอรบกวนท่านาที่จะช่วยเหลือนะครับช่วยแจ้งแจ้งโทรศัพท์เข้ามาหาเรานะครับขอขอขอ,อนุญ,ญาตขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้สักนิดหนึ่งะนะครับเพื่ออาจจะมาขอรับเอกสารหรือซีดีนะครับซึ่งวันนี้ก็เอกสารเหล่านี้ก็มีอยู่แล้วแล้วเราไปไกลกว่านั้นก็คือรวมแพ็กนะครับเป็นแพ็กมีซีดีมีอันนี้ประมาณ18นาทีรวมกับหนังสือเนี่ยนะครับ ที่สามสี่อย่างเนี่ยถ้าได้อันเนี้ยก็มาช่วยเราแจกนะครับอันนี้เราเรียกว่ารถแมพของการปฏิวัติประชาชนเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อทําการล้างบ้านล้างเมืองอถ้านั่นก็จะขอบพระคุณมากช่วยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าจะเข้ามาใน Facebook ของเราก็ได้นะครับตามตามที่ปรากฏหน้าจอนะครับขอขอความรบกวนอขอรบกวนนิดนึงแล้วก อันนี้ก็จะได้ช่วยประหยัดการใช้จ่ายเพราะว่าเราเราคงจะไปจ้างคนแจกก็ไม่ไหวนะครับแล้วเราจะแจกเองเราก็ไม่มีกําลังวังชาพอนะครับอันที่สองก็คืออ,อยากจะขอ,อะสุดท้ายก็คืออยากจะขอช่วยอันนี้ก็เรียนตรงๆเลยว่าวันนี้การต่อสู้ของเราเนี่ยมันมาจากการที่มีเพื่อนร่วมอุดมการนะครับแล้วก็มาอ,ออกแรงกันหลายคนก็เป็น มีเขาก็มีอาชีพของเขาอยู่นะครับบางคนเป็นนักเขียนบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็นวิศวกรบางคนเป็นนายช่างบางคนเป็นนักธุรกิจเขาก็หยุดประกอบสัมมาอาชีพเพื่อเพื่อที่จะมาเคลื่อนไหวอันนี้ก็ประมาณเกือบปีละ4050สัปดาห์แล้วนะครับแล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลาเราจะพิมพ์หนังสือพิมพ์ใบปลิวพวกนี้จริงๆอันนี้ก็สองสามบาทอันนี้ก็ยี่สิบสามสิบกางเงินไม่ไมแพงนะแต่เวลาพิมพ์เยอะๆมันก็เป็นเงินเยอะเหมือนกัน<ม>ท้ายสุดเนี่ยพวก ที่มาช่วยเนี่ยที่เป็นจิตอาสาบางทีก็ต้องควักเงินของตัวเองบ้างผมเองผมก็ควักของผมบ้างก,ก็เกรงใจครับบางทีก็ไม่อยากให้มันเป็นภาระกับ คนซึ่งเขาก็มีเจตนาดีจะมาช่วยบ้านช่วยเมืองแล้วนะครับก็ยังต้องมาควักกระเป๋าเองถ้าถ้าท่านมีความประสงค์จะช่วยเหลือนะครับจะอนุเคราะห์ก,ก็ขอบพระคุณมากจะเป็นไม่กี่สิบบาทไม่กี่ร้อยบาทหรือว่าไม่กี่พันบาทอะไรก,ก,ก,ก็ได้นะครับก็อันนี้ก็อยากจะขอรบกวนทางสถานีช่วยขึ้นเ,เ,บเบอร์เบอร์เบอร์บัญชีของสถาบันให้สักนิดหนึ่งนะครับอันนี้น,นี่ก็เป็น <จอ S 1> ภาพหลักๆนะครับได้ขึ้นแล้วนะครับโอเคได้ครับขอบขอบพระคุณมากครับนี่ก็คือขอสองสามเรื่องก็คือ มาร่วมแสดงความคิดเห็นในวันที่วันเสาร์ที่19บเกาคมแล้วก็มาขอแรงเพื่อจะแจกแจกเอกสารนะครับซีดีแล้วก็ขอถ้าถ้าช่วยอนุเคราะห์ทางด้านการเงินได้บ้างก็จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับค่ะก็เรียนเชิญนะคะท่านที่มีความประสงค์ค่ะจะร่วมกับสถาบันศาสวัสดิ์นะคะก็สามารถที่จะ โอนเงินเข้าไปได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะแล้วก็ท่านที่ต้องการจะร่วมแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์วุฒิพงศ์หรือว่ามีความสงสัยมีข้อสงสัยอะไรที่ต้องการจะสอบถามนะคะก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะตอนนี้เลยนะคะ mm hmm. ที่หมายเลข02-960-2133 และ029602134ค่ะรวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นทาง SMS ค่ะที่หมายเลข4890011ค่ะโดยพิมพ์13วรรวัตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่4890011นะคะทางสถาบัานสัสวัสตรนอกจากว่า วันที่19มกราคมที่จะถึงนี้จริงๆแล้วเราก็มีการวางแผนเป็นระยะระยะไปในอนาคตถูกต้องคะอาจารย์ที่จะมีการระดมมวลชนระดมความคิดเห็นของผู้คนของคนไทยทั้งประเทศค่ะอาจารย์การวางแผนลำดับต่อๆไปนอกจากเรื่องของการไฮปาร์ก็ดีนอกจากเรื่องของการจัดเวทีเสวนาต่างๆก็ดีมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะอาจารย์ของเราที่วางไว้เนี่ยก็คือว่า หลังจากวันที่19นะครับเราเราจะไม่ได้จัดทุกสัปดาห์เรา,าจ,จะเว้น2-3สัปดาห์แล้วจะจะกลับมาอีกทีหนึ่งในระหว่าง2-3สัปดาห์ที่ที่เราเว้นไปเนี่ยเราก็จะอาจจะ,อ,ะออกไปไฮพาร์คเล็กไฮพาร์คเล็กก็คือไปอมีรถไปเอารถปิกอัพแล้วก็มีไอ้อะไรนะลำโพงสปีเกอร์หน่อยนะฮะแล้วก็ไปจอดตามชุมชนแบบที่เราเคยทำที่จตุจักรสำเพง็งเยาวราชอะไรแบบนี้ครับเราก็คงจะทำแล้วก็ไปตาม หัวเมืองนะฮะไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อไปคุยกับแกนนําเพราะว่าแกนนำเนี่ยบางคนเขาก็มีเครือข่ายแต่เขาก็ยังไม่วางใจว่าเอ๊ะความคิดเราตรงกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็อยากที่จะเห็นตัวเป็นๆแล้วไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถ้าเขาพอใจเขาก็จะได้มาช่วยสนับสนุนด้วยด้วยด้วยจำนวนด้วยด้วยผู้คนนะครับก็คงจะทําอย่างนี้แล้วเราก็มีการแจกหนังสือ,เ,อรเราไปเดินแจกเอกสารอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็คุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็ สองสามสัปดาห์เราก็มาเจอกันใหม่ที่ที่ลาดดำเนินนะครับแล้วก็อาจจะเว้นไปอย่างนั้นนะครับแต่จะเป็นอย่างนี้เป็นช่วงๆครับค่ะใส่เข้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะค่ะท่านผู้ชมคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะสวัสดีค่ะค่ะสายลุดไปแล้วหรือเปล่าสวัสดีค่ะ สายหลุดไปแล้ว <c oughs> <c oughs> ค่ะอาจารย์ค่ะแนวทางที่จะมีไฮพาร์คมีการจกเอกสารรวมไปถึงการที่จะมาขอเอกสารจากทางสหสัสพั์ได้ก็ติดต่อขอทางโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นอีเมลแอดเดรสหรือว่าจะเป็น Facebook <c oughs> ก็ได้นะคะใช่ค,ชค,ค่ะถ้า Facebook <c oughs> ก็คือเข้าไป facebook แล้วก็ facebook.com แล้วก็สหสัสพั์เลย <c oughs> คับแล้วก็เว็บไซต์ของเราก็สหสัสพัสธ .org อะครับ เข้าไปดูได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะใส่เข้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะเชิญผู้ได้เลยค่ะค่ะคือย็่นโทรไปยาอทางได้นะคะก็คืออยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะค่ะค่ะก็คือทนมานานแล้วค่ะรีเสียงโทรทัศน์นะคะท่านผู้ชมคะค่ะรีเสียงโทรทัศน์นะคะ Okay okay สงสัยต้องพูดใหม่กรอบไม่ที่ไม่ได yeah, yeah, ้ยินใช่ไหมคะก็คือแย่ครับครับใจมานานแล้วก็คือรู้แล้วว่าท่านท่านทักสีหน้าท่านเปลี่ยนสัญชาติแล้วใช่ไหมคะค่ะเปลี่ยนสัญชาติแล้วเป็นอะไรนะคะเปิดตึเปิดตึกโก้มอนเตเนโก้ไหมคะอ่าใช่ครับอ่า ค่ะก็คือเขาไม่ได้เป็นชาติไทยแล้วเขาไม่มีความละคนของคนงไทยเลยว่าไม่ได้คนไทยทุกทีถ้าเขารักคนไทยนะคะเขาจะไม่ทำอย่างนี้ค่ะค่ะซึ่งถ้าเราเป็นคนเราที่ว่าเออมีเงินมีทองแล้วเนี่ยเราสามารถจะทำให้ประเทศไทยของเราจเจริญได้ใช่ไหมะแต่เขาไม่ทำเขาทำยังไงก็ได้ถ้าเชื่อไทยเราล้มจม เัาแล้ทนที่ไหนมีความรู้ไหมมความสามารถไหมเอามาปกครองประเทศใช่ไหมคะค่ะคนฉันเห็นกับตาเลยในกรุงเทพที่ไปที่ไปกรุงเทพนะคะขอเวลาิดหนึ่งค่ะเชิญค่ะเห็นเลยว่าเสื้อแดงเนี่ยเขาใส่ชื่อของคุณทักษิณเขียนคำขางว่ารักทักษิณ แล้วก็คนที่เขายืนเรียงหน้าเรียงตากตันมาก็คือมีทั้งเด็กเล็กๆ,ๆสี่ห้าขวบคนแก่ที่ใส่ผ้าที่คือโจงกระเบนนะคะเขาเตรียมตัวที่จะขึ้นรถกลับบ้านตอนนั้นแล้วก็เงินทั้งนั้นที่เขาแจกที่ธรรมศาสตร์หมอหมอใครใครก็ทาราบว่าเงินทั้งนั้นตอนนี้ที่ใช้มาลงมาเงินทั้งนั้น แล่ผาาสีใครล่ะคะฉันต้องเสียภาษีค่ะแล้วตอนนี้นรู้สึกก็แย่มากต่อค่าข้าวเงินค่าหอมแดงค่ะที่ฉันต้องซื้อกินูุละเ8ลีแปดสิลแล้วมันเอาเป็นเน่าอวะค่ะแล้วยังอยากถามคุณเสื้อแดงว่าตอนนี้ค่าไฟมันขึ้นค่าแก๊สมันขึ้น ของขึ้นแครคคังนั้นคุณเขาสามารถให้คุณลดเปอร์เซ็นได้50เปอร์เซ็นไหมที่คุณไปซื้อคเช่นจากถามเขาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เป็นความอัดอั้นตันใจของผู้ชมทางบ้านนะคะอาจารย์เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเล็งเห็นโครงการเหมือนๆกันนะคะอาจารย์ค่ะสายข้าวสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมค่ะ เออผมขออนุญาตถามอาจารย์พุทธิพงศ์หน่อยครับค่ะค่ะเชิญครับคือคือผมสงสัยที่ว่าเหยุดการเมืองไว้นะครับหนึ่งพันวันเนี่ยนะครับค่ะหยุดแต่สอ,สอหรือว่าสวหรือว่าหยุดทั้งประเทศหมายถึงว่าเอ,อสอสอ,อะไรนะเออตามที่สภากัาาานอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อย่างวันนี้ครับเลือกเลือกเลือกเทศบาลนะครับตำบลน,นะครับ,บนนค่ะซื้อจะเป็นบ้าเล่นเลยครับนะครับ,นะรบผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับมีการจ้างไม่ให้ลงฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้จ้างให้เออลงเขานะครับเขาจ้างไม่ให้ลงฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนนะแต่ว่าันนี้รู้สึกว่าประหลาดนะครับเขาก็ซื้อนมาอย่างเงี้ยต้องนานนานแล้วครับค่ะ หยุดดูระบากครับท่านอาจารย์วุฒิพงศ์ครับค่ะท้องถิ่นนะครับหยุดดูระบากครับเดี๋ยวอาจารย์ขอรวมตอบเลยทีเดียวดีไหมครับค่ะได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอรวมตอบเลยทีเดียวหลายๆท่านเลยดีกว่าไหมครับขอให้ท่านสองท่านครับแค่นี้ครับค่ขอบคุณครับขอถามว่าแค่นี้แหละครับได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้ยังไม่มีสายเข้าค่ะครับอาจารย์อสายเข้าแล้วสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับทั้งสองครับค่ะ ทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามานะครับผมอยู่ภายใต้อนนานาจรัฐบาลชุดนี้นะผมเซ็งครับก็คือว่ามาเปิดโทรทัศน์ที่ไรก็เห็นบอกว่าจะแก้และทำหนุนอย่างเดียวฮะประชาชนเดือดร้อนเรื่องเข้าของแพงนะเรื่องปัตใต้หลายๆเรื่องที่มันผัวพันกันเยอะเนี่ยรัฐบาลไม่เคยพูดถึงครับแล้วก็มาโกหกหน้าด้านๆ,ๆล้างงานไม่มีผลกระทบเห็นแล้วครับจิตวิรัตินั้น,นองน,นนะฮะ ไม่มีการพูดถึงว่าจะแก้ปัญหาประชาชนยังไงมีแต่เรื่องโกหกวกาไวนะครับมีเรื่องจริงนะฮะไม่ใช่เรื่องโกหกผมพูดเนะี่ยเรื่องจริงนะฮะ,ะผมก็เกิดมาเขาไม่เคยพบเคยเจอรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลที่มันทําอะไรที่มันไม่ค่อยอยู่ก็ร้องอรอยอย่างฮะคนอื่นเขาก็อาจจะเสียบ้างเหมือนกันแต่เขาก็ยังมี